ลิลี่ น้องสาว หายไป ทำไมเธอถึงมานอนที่นี่ได้ล่ะ ดอกไม้ชามแตก ขุด ว้า มีดวงจิตดวงน้อยมากมายเลย นี่ แกจะทำอะไรเนี่ย หยุดเถอะ เรากลับกันเถอะนะ ฮึ่ม แปะ ที่แปลกคือเห็ดหลินจือที่น้องสาวไปเก็บมาไม่ใช่อันสุดท้ายในป่านี้หรอกเหรอ เห็ดหลินจือเหล่านี้มีไว้สำหรับยืมเท่านั้น อย่าลืมว่าตอนนี้เจ้าเป็นหนี้ฉันอยู่ เอ๊ะ หายไปแล้ว ขาดกระจุย โอ้ บางทีฉันอาจจะเข้าใจอะไรผิดก็ได้นะ เฮ้ จิ๊บจิ๊บจิ๊บ นอนหลับสบายตลอดคืนรู้สึกดีจังเลย แปรงฟัน เอ้า อืม ครูของฉันบอกว่าเด็กผู้ชายจะสูงช้ากว่าเด็กผู้หญิง นายไม่ต้องกังวลแค่รอเวลา ตบตบ คุณยาย ผมจะเอานมอีก <laughs> พี่ซ่งเฉียนกำลังจะไปที่ภูเขาเหรอ วันนี้ฉันไม่ได้ไปที่นั่นหรอกนะ ทำตัวอย่างละ เมเปิ้ลญี่ปุ่น ถูกทำให้แห้งด้วยทราย สอนทำชิ้นงานเรซินหน่อยค่ะ ได้สิ นี่สำหรับเธอ ลิลี่ เธอดูน่ารักเวลาปล่อยผมนะ อืม ลูบหัว น่ารักเหรอ ฉันแค่อยากจะดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ฉันเลยปล่อยผมลง ถอดถ้วยที่วางอยู่บนอ่างน้ำ เทของเหลวเหล่านี้ อีพ็อกซี่เรซินลงในแม่พิมพ์จนถึงครึ่งของทั้งหมด ปิดผนึกด้วยแผ่นยืด อืม หลังจากนั้นเราจะต้องรออีกห้านาที เพื่อให้เรซินเย็นตัวลงก่อนดำเนินการต่อไป ว้าว นั่นดูดีมากเลย ลิลี่วันนี้เธอดูกระฉับกระเฉง เมื่อคืนมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า คนที่พี่ชายซ่งเฉียนกำลังมองหาอาจเป็นน้องสาวของซางเมี่ยวได้หรือไม่ แต่ทั้งหมดนี้เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้น ฉันจะบอกเขาเมื่อได้รับการยืนยันทั้งหมด ไม่มีอะไร เหตุการณ์ดอกไม้ชามแตกได้จบลงไปแล้วล่ะ ดีแล้วล่ะ แต่ชางเมี่ยวทำมากเกินไป เธอต้องระวังให้มากไว้นะ อืม มีใครบางคนที่สามารถควบคุมเขาได้ กลิ้งกลิ้ง ดูก่อนว่าฉันทำสิ่งนี้ยังไง วางลง มองทางขวา มองทางซ้าย เพียงปล่อยให้ค่อยๆจมลงไปในด้านล่าง จากนั้นเทเรซินที่เหลือลงในภาชนะเรื่อยๆก็ได้แล้วล่ะ เธอสามารถลองได้นะ แต่อย่าลืมว่าพยายามอย่าให้มือสั่น มิฉะนั้นจะเกิดฟองอากาศได้ พี่ซ่องเฉียน ฉันกลัวว่ามันจะทำไม่ถูก อย่ากังวล ฉันจะช่วยเอง ค่อยๆวางลงแบบนี้ อะ อะไรกัน ฉันควรทำอย่างไรดี ตอนนี้ฉันรู้สึกประหม่ามากขึ้น เสร็จแล้ว อืม ช่างเป็นความสุขที่ได้ตกหลุมรักพี่ซ่องเฉียนมันยอดเยี่ยมมาก สาวน้อย นี่คุณกำลังฟังฉันอยู่หรือเปล่า อะ ขอโทษด้วยนะ เธอพูดอะไรหรือเปล่า ที่รัก คุณกำลังคิดอะไรอยู่อย่างนั้นเหรอ ฉันกำลังคิดเกี่ยวกับขั้นตอนการสร้างชิ้นงานต่างหากล่ะ อะ จำขั้นตอนไม่ได้แล้วจริงๆ ฉันจำได้แค่พี่ซ่งเฉียน หืม ไม่มีอะไรหรอก ช่วยพูดเรื่องก่อนหน้านี้ต่อเถอะ น้องสาว บุคคลที่น่าเกรงขามที่เธอกำลังพูดถึงควรเป็นเทพแห่งขุนเขาที่พ่อแม่ของฉันเคยพูดถึง ลอร์ดเซียนจุน พลังของเขาไม่มีขอบเขต และเป็นผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งจากสวรรค์ โอ้ เซียนจุนเหรอ พ่อของฉันยังพูดอีกว่าเขาทำผิดพลาดร้ายแรง เขาจึงถูกเนรเทศที่ลงมาที่นี่ เพื่อเป็นการลงโทษ ลอร์ดเซียนจุน การลงโทษ ถ้าเธอกลืนเมล็ดแตงโมเข้าไป ต้นอ่อนจะเริ่มงอกบนหัว นี่เป็นแค่เรื่องโกหกที่ผู้ใหญ่ใช้กับเด็กไม่ใช่เหรอ ถ้าโตเป็นแตงโมคงได้คอหักแน่ <laughs> ให้ตายเถอะ เมื่อกี้ฉันคิดว่าเขาเป็นแค่วิญญาณของแตงโม ไม่กี่นาทีที่ผ่านมา พระเจ้า ขอบคุณที่ช่วยฉันครั้งก่อน นี่คือแตงโมสำหรับคุณ อืม อร่อยมาก เจ้าดำ เธอต้องการมันหรือเปล่า ที่นี่อากาศดีจังเลยนะ เอ๊ะ มันยากมากที่จะปลูกในที่ที่ไม่อุดมสมบูรณ์เช่นนี้ บางทีฉันอาจจะเอาไปให้พี่ส่ง ออกไปจากฉันนะ โอ๊ย เจ็บเจ็บ เอ๊ะ เครื่องประดับนี้ไม่ได้ล้าสมัยไปนานแล้วใช่ไหม ดึง เอ๊ะเจ็บนะ อ๋อ โทษที นายเป็นวิญญาณของแตงโมเหรอ ฉันเป็นคนต่างหากล่ะ ตอนนี้ฉันกลายเป็นวิญญาณแตงโมไปแล้วเหรอ <laughs> ฉันไม่เคยรู้มาก่อนว่าแตงโมเป็นสิ่งที่อันตรายจริงๆ ขอบคุณพระเจ้า ฉัน เอ๊ะ <laughs> มันคันอย่างนั้นเหรอ เธอเป็นแล้ว สองสามวันก่อนที่ต้นอ่อนจะงอกบนหัวของฉัน มันก็มีอาการคันอยู่สองสามวันด้วย ถอยหลัง ลิลี่ มาเป็นตัวอย่างของฉันทีสิ อืม ไม่นะ ห้องห้องห้อง ถูกต้อง แมลงปอน้อยจะมีทางออกสำหรับเรื่องนี้ วิญญาณพยายามขโมยแตงโมแต่ไม่สำเร็จ อย่างไรก็ตาม มันมีพลังวิญญาณเหลืออยู่ ถ้ามนุษย์กินเข้าไป แตงโมก็จะเริ่มงอกบนหัว เธอสามารถใช้สปริงวิญญาณเพื่อแยกมันออกมาจากศีรษะของเธอ แมลงปอน้อย กลัวชางเมี่ยวและไม่ยอมมาด้วย แต่ฉันก็กลัวเหมือนกัน เธอกำลังจ้องฉันเหรอ อะ อะ ท่านหลอด ท่านจางเมี่ยว ฉันมาที่นี่เพื่อตามหาน้ำพุแห่งจิตวิญญาณ ท่านช่วยพาฉันไปที่นั่นได้ไหม รังสี ตามฉันมา และอย่าพาสุนัขโง่ๆตัวนั้นไปด้วย ห้องห้องห้อง เจ้าดำ รอฉันอยู่ตรงนี้ก่อนนะ หันหัว น้ำพุแห่งจิตวิญญาณอยู่ที่ต้นกำเนิดของแหล่งน้ำ มันจะหายไปเมื่อมันหมุน ดังนั้นจึงไม่มีทางที่จะใส่มันลงไปในภาชนะปกติได้ ฉันจะเอามันไปได้อย่างไรกันล่ะ กระโดดลงไปว่ายน้ำ และเมื่อเธอทำเสร็จแล้วฉันก็จะช่วยเธอ คิดหนัก กำหมัดแน่น สิบนาทีต่อมา <laughs> เธอยังจะกระโดดอยู่ไหม ฉัน แต่ฉันว่ายน้ำไม่เป็นนี่นะ ชุบ จุ่ม เอ๊ะ ฉันหายใจได้ นี่มัน แห้วน้ำ เธอสามารถกินได้โดยลอกเปลือกออก เอากลับไปเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงได้ไหม ผลัก ถ้าจับได้มันก็เป็นของเธอ <laughs> พื้นดิน ลืมจุดประสงค์เดิมของเธอไปหมดแล้ว เธอกล้ามากนะที่ตามฉันมาคนเดียว <laughs> ครั้งสุดท้ายที่เธอทำให้ฉันลำบากใจ เอ๊ะ คิดว่าฉันจะปล่อยเธอไปง่ายๆอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ ถ้าฉันจมน้ำ คุณต้องช่วยฉัน เขาไม่ใช่คนใจดีอย่างนั้นล่ะ หันกลับวิ่งหนี ปล่อยนะ ฉันไม่อะไรอย่างที่คิดหรอก มันไม่น่าอายไปหน่อยหรอกเหรอ ถ้าฉันจะปล่อยเธอไป เอ๊ะ ฉันเสร็จแล้วล่ะ นี่คือหยดน้ำบนท้องฟ้า เธอมีพลังทางจิตวิญญาณ ตราบใดที่เธอถือมันไว้ในมือ จะสามารถเรียกฤดูใบไม้ผลิทางจิตวิญญาณได้ คุณ คุณจะไม่กินฉันใช่ไหม <laughs> ส่ายหัวอย่างฉุนเฉียว <laughs> เร็วเข้า คิดที่จะแลกเปลี่ยนสิ่งนี้ด้วยชีวิตของเธอจริงๆนั่นแหละ นั่นคือ เลิกพูดเถอะ ไม่งั้นฉันจะกินเธอจริงๆนะ อ๋อ ไม่มีอะไร ฉันจะใช้สิ่งนี้และส่งคืนให้คุณโดยเร็วในที่สุด ขอบคุณนะ น่ากลัวชะมัด ในครั้งต่อไป บางทีฉันควรจะขอความช่วยเหลือจากน้องสาวของเขา <laughs> นั่นคือสาวน้อยที่ให้เห็ดหลินจือแก่ฉัน อืม เห็ดหลินจือนั่นมีประโยชน์แน่นอน สีน้ำเงินซึ่งเป็นตัวแทนของชีวิตของคุณหากย้อนกลับมา ก่อนหน้านี้มีคนสวมรอยเป็นผีน้ำเพื่อทำให้เธอกลัว และวันนี้เขาก็ได้มอบหยดน้ำแห่งสวรรค์ให้กับเธอจริงๆ ฮึ ฉันไม่ชอบเป็นหนี้บุญคุณใครน่ะ บน หยดน้ำนั้นเป็นอาวุธทางจิตวิญญาณที่สำคัญในการควบคุมน้ำในบริเวณนี้ หากควบคุมไม่ได้ น้ำจะท่วมทั้งหมู่บ้าน นายประมาทเกินไป นี่ เธอกำลังทำอะไร ตีบั้นท้ายของพี่ยังไงล่ะ ดูเหมือนว่ามนุษย์ทำเช่นนี้เวลามีคนทำผิด พี่ เธออ่อนโยนและน่ารักมากขึ้นเมื่อคุณป่วย ฉันทนเธอไม่ได้แล้ว ถอยหลัง แต่หยาดน้ำฟ้า ไม่ต้องกังวลนะ หยดน้ำเชื่อมต่อกับฉันแล้วจะไม่มีปัญหาใดๆ ห้องห้องห้อง เจ้าดำ รอฉันอยู่ตรงนี้ก่อนนะ กระโดด หยุด มันเป็นเหยื่อที่ล่อตาล่อใจมาก น่าเสียดายที่ผมไม่ได้สามารถมีมันได้ สวัสดีท่านหลอด ผมไม่ได้พบคุณมานานแล้ว ตรงประเด็นไปเลย ผมจะคืนเห็ดหลินจือให้คุณ ทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่ล่ะ ผมไม่ต้องการเห็ดหลินจืออีกต่อไปแล้ว ผมแค่ต้องการเครื่องรางแห่งความรัก หญิงชราที่ขายมัน ได้รับการเลื่อนขั้นเป็นสวรรค์ ดังนั้นไม่มีทางที่ผมจะได้มันมาในตอนนี้ คุณช่วยหาให้ผมหน่อยได้ไหม นั่นไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของฉัน ฉันไม่สนใจหรอกนะ ถ้าฉันไม่ได้มันมาก่อนวันที่เจ็ดเดือนเจ็ด นายก็จะรู้อารมณ์ของฉันดี ฉันมาแล้ว โย่ นั่นฟังดูเป็นเด็กน้อยที่น่าอร่อยจริงๆ เจ้าดำ เจ้าดำอะ อะ <laughs> ถ้าจำไม่ผิด นี่มีคนที่เกี่ยวข้องกับความทุกข์ยากจากสวรรค์ของคุณใช่ไหม ลืมมันไป แค่จำไว้ว่าให้หาเครื่องรางให้กับฉัน เจ้าดำล่ะ เจ้าดำ ฉันจัดการยืมหยดน้ำแห่งสวรรค์มาแล้ว ไปหาน้องแตงโมกัน เอ๊ะ ดูเหมือนว่านายมีเพื่อนใหม่ที่นี่ ควับ ลิลี่ พี่ซ่งเฉียน พี่ได้รับบาดเจ็บเหรอ เออ ไม่เป็นไร ฉันเผลอลื่นล้มแค่นั้นเองน่ะ ฉันได้ยินมาแต่ไกล คราวนี้จะไปที่ไหนกัน ขอบคุณพระเจ้าที่ไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรง วันนี้ไปเก็บแห้วมา ฉันได้ยินมาว่ามันกินได้ด้วยนะ ใช่ พวกมันมีตาด้วยล่ะ ถึงตอนนี้เราจะยังมองไม่เห็นก็ตาม กลับมาเมื่อไหร่ ฉันจะบอกให้พี่กินนะ กำแน่น ดูเหมือนพี่ซ่งเฉียนจะไปหาอุทุมพรอีกครั้งหนึ่ง โป๊ก โอ๊ะ ฉันไม่ได้ถามถึงตัวตนพี่สาวของซางเมี่ยว ฉันโง่เขลายิ่งนะ ถ้าฉันถามให้ชัดเจน พี่ซ่งเฉียนจะได้ไม่ต้องตามหาเธอจนบาดเจ็บ กระโดด เมียวอะ เมียวเอ๊ะ เกลือกกลิ้ง ลิลี่เจ็บตรงไหนหรือเปล่า ได้กลิ่นปลาติดตัวฉันตอนที่ฉันอยู่ในน้ำหรือเปล่านะ ไม่เป็นไรค่ะ แต่พี่ซ่งเฉียน ฉันคิดว่า อืม คุณควรที่จะกลับไปทำแผลก่อนนะ เจ้าดำ ไปกับพี่ซ่งเฉียน ฉันจะไปที่บ้านของซีน้อย ซีน้อยนั่นคือเพื่อนใหม่ของลิลี่เหรอ อืม ซีน้อยยังรอฉันอยู่ ฉันต้องไปหาเขา ดูแลตัวเองด้วยนะพี่ซ่งเฉียน เป็นเด็กดีล่ะ แบล็กกี้ กลับไปกับพี่ซ่งเฉียนนะ ไปกันเถอะเจ้าดำ อืม เธอต้องมาหาหมอกับฉัน เธอคลุมหัวทั้งวัน ทำตัวแปลกๆไม่สนใจทุกคน มันต้องเป็นปัญหาทางจิตวิทยาแน่ๆ ผมบอกว่าผมไม่ไป สะบัด ซี น้องแตงโม เรียกใครว่าน้องแตงโมกัน ทำไมนายถึงทะเลาะกับครอบครัวล่ะ พวกเขาน่ารำคาญนี่นะ ฉันบอกพวกเขาว่าฉันสบายดี แต่พวกเขาก็ยืนยันที่จะพาฉันไปหาหมอ อย่าอารมณ์เสียไปเลย ให้ฉันช่วยเด็ดต้นแตงโมบนหัวเธอจะดีกว่านะ จะมีวิธีแก้แล้วอย่างนั้นเหรอ อืม ออกมาเดี๋ยวนี้ ฤดูใบไม้ผลิ ฝ่ายวิญญาณ ฟึ ฟิง ประมา แห้งเฉา วิ่ง สำเร็จแล้ว <laughs> จริงๆด้วย กลับบ้านไปคุยกับแม่ดีๆนะ ฉันแน่ใจว่าเธอแค่เป็นห่วงนาย ขอบคุณพระเจ้า พ้นวิกฤตจนได้นะ เดี๋ยวก่อน ทำไมน้ำออกมาอีกล่ะ เอ๊ะ จับแน่น ลองกำมันไว้ดูสิ เธอต้องทำมันได้แน่ ฮะ ว้า อะ ไม่ ไม่นะ แต่ครู ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะ เจ้าดำ ชุ้ง ฟิว <laughs> ว้าว ไม่คิดว่าจะรอด ขอบคุณพระเจ้าที่เจ้าดำฉลาดมาก แต่หยดน้ำบนท้องฟ้าหายไปไหนล่ะ ถ้าฉันจะทำมันหายไป สางเมี่ยวจะไม่ฆ่าฉันใช่ไหม อะ ย่าฟรัน ย่าฟรันกลายเป็นแตงโมไปหมดแล้ว